สวัสดีครับ ท่านลูกค้าเบอร์หนึ่งสมุนไพรทุกท่านนะครับ และก็ผู้ที่สนใจ ทริปนี้ผมได้มาเยี่ยมลูกค้าที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็จังหวัดพังงา คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมเพิ่งจะเยี่ยมลูกค้าจังหวัดภูเก็ตเสร็จแล้วผมก็เดินทางต่อไปจังหวัดพังงาเพื่อที่จะ ไปเยี่ยมเยียนลูกค้ามีอยู่ สามสี่ รายด้วยกันนะครับ รายแรกที่ผมจะไปเจอเนี่ยชื่อ คุณป้าช้า นะครับอายุ แปดสิบสอง ปี เป็นเคสที่ผมประทับใจมากเพราะว่า แก เ, เจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวานความดันไขมันแล้วก็ปวด เข่าจนไม่สามารถที่จะเดินได้ นะครับ แล้วก็มีอาการถึงเกือบจะเสียชีวิตนะครับ หลายครั้งเลยที่ มีอาการเจียนไปแล้วนะครับสุดท้ายก็มาทานเบอร์หนึ่งแล้วคุณป้าก็มีชีวิต กลับมาดีขึ้นแล้วก็แกดีใจจนถึงขนาดร้องไห้ นะครับ เป็นเรื่องที่
อ๋อนี่ มะเตรียมไว้
ผมตื่นเต้นอย่างมากนะครับเป็นเคสที่
ไว้ให้ดูเลยใช่ไหม
เอ่อเราเจอเคสตื่นเต้นใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับเดี๋ยว
อันนี้คือตั้งแต่
เราไป
อ๋อนี่คือทั้งหมดนี่คือปีหนึ่ง
รอฟัง คำบอกเล่าของคุณป้ากัน
ไม่กินกระปุกเลยเหรอครับ
นะครับ ฝากคอยติดตามนะครับสวัสดีครับ
อ๋อ หายไปแค่สองกระปุกนะ
เก็บไว้มือ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
กินกันเรายึดแล้ว
ใช่เลย
เนี่ยว่าที่ถือกินถือสั่งวันได้หลายตอนสั่งถือเบาด้วยเดี๋ยวสั่งโผมกันอีก
อืม เนี่ยแก เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วนี่แกให้กระปุกเนี่ยให้กินปุกเนี่ยหมดก่อน
เออ แล้วนี่เรากินสั่งเองก็เป็นชุดก็พันพันหก
เออคือผันหอกผันหอก
พันหกอันนี้ก็สั่งโผมไง
ผัน
เจ็บเลย
อันนี้ผันนั้นเนี่ย
ไม่มันไม่มีเวลานั่งแล้วมือเราต้องตั้งไป
อืม
ฟังไปรู้ฟังไม่ใช่ไม่ใช่
นี่โทรทัศน์อะไรไม่มีโทรทัศน์อะไร
ไม่ใช่ต้องแล้วของวันนี้เราไม่ใช่ต้องเลแต่เราหู้เราฟังอย่างเดียว
<laughs>
ฟังอย่างเดียว
ครับอยากอีซื้ออยู่เหมือนกันเนอะ
ค่ะ
มาเออนอนไม่หลับเลย
นอนไม่รับเลยนั่น
อืม
พอได้อะพอถึงนอนไม่รับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นว่ากิน
ตื่นเต้น
ดีใจอะนะ
ยายานี่ดีกินยาดีขึ้น
ดีใจ ญาติบอกหม้อนี่ญาติดีว่าญาติบอก
สุขภาพดีขึ้น
<laughs> อ๋อนอนไม่รับเลยนะตื่นเต้น
นอนไม่หลับแต่คืนตื่นเต้นวันนี้ว่าใช้กันนอนไม่หลับมองไม่รู้ นอนไม่หลับ <laughs> ว่านอนไม่หลับคิดถึงหมอมึง <laughs> หมอหมอหมอมาแล้วแต่ว่าอยู่พังงาวะนั้น
<laughs> อ๋อ <laughs> เออว่าอ่าการ์ดเนี่ยเห็นเห็นเห็นมะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสุขภาพยังไงบ้าง
ใช่
อ๋อแกแข็งแรงขึ้น
เหรอ
ค่ะแล้วก็หน้าตาแจ่มใส
เห็นเห็น ครับ
อ่าดูดีค่ะ
แจ่มใส จากเมื่อก่อนเป็นยังไงครับ
เมื่อก่อนแกเดินก็ไม่ค่อยไหว
เดินไม่ค่อยไหวแต่นี่เดินคล่อง
อ่า กายเดินคล่องขึ้นแต่ก็ใช้ใช้ไม้เท้านะ
อ๋อโอเคชัดเจนเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ